สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวสกลคนสว่าง แรงงานไทยในอิสราเอลพี่น้อง แคมป์บ่าวสกลหลายๆ ท่านอาจสิฮู้ว่า หยุดอย่างเดียวพี่น้อง หยุด 3 มื้อ เฮ็ดงาน 4 มื้อนะครับ ถามว่าหยุดหลายๆ ดีบ่ บ่ดีดอกพี่น้อง เฮามาหาเงินนะครับ มาหาเงิน เงินมันก็บ่ได้นะครับ บ้านนี้เฮ็ดงานหลายได้เงินหลาย เฮ็ดงานน้อยได้เงินน้อยนะครับ เดี๋ยวสิมารีวิวว่าหยุด 3 มื้อนี่สิได้เงินพอจักบาทนะครับ แต่ตอนนี้วันหยุด แต่มันมีหลายๆ ท่านที่บ่หยุด ไขว่คว้าหาอย่างนั้นอย่างนี้เฮ็ด พามาเบิ่งพี่น้อง นี่พี่น้อง ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ
เอ้า สวัสดีครับพี่ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไอ้หัวหน้า
เฮ็ดอีหยังอยู่
บ่าวสกล มื้อนี้มาเยี่ยมกับผม โอ้ย เฮ็ดไอ้นี่ครับ นี่ไอ้ไม้กวาดครับ
น่ะ เฮ็ดไม้กวาด
ไม้กวาดป่ะพี่น้อง
โอ้ นี่พี่น้อง
อุตส่าห์มานั่งเรียนอยู่พี่ได้
เฮ็ดไม้กวาด ก็คือ
ไม้กวาด กวาดบ้านเฮานี่นะครับ
ก่อนหน้านี้นะครับ หน้าฮ้อนเพิ่นเฮ็ดไม้กวาดขาย ได้ขายหลายด้ามแล้ว บอกเลย ก่อนอื่นต้องบอกว่า เอ้า เฮ็ดไม้กวาดคือสิได้ขาย ผมบอกเลยว่า ถ้าไผอยู่อิสราเอล ไม้กวาดบ้านนี้บ่คือไม้กวาดบ้านเฮานะครับ เพราะว่าหยัง ไม้กวาดบ้านเขานะมันสิเป็นพลาสติกนะครับ เว้าง่ายกวาดบ่ดีแล้ว เอ้า เว้าง่ายซะครับเนาะ
แม่นครับ
บ้านนี้ถ้าคนไทยเฮาเห็นเนี่ย ช่วงหนึ่งจัดตะกร้อนะครับ มีคนสั่งไม้กวาดนะครับ เราเห็นเราทักพี่น้อง ทางไม้กวาดขายนะครับ ยอมเรา ผมยอมเรา ขนาดบ้านผมแม่เฒ่าเป็นคนเฮ็ดขาย ผมก็ยังเฮ็ดบ่เป็น เบิ่งเราครับ
เฮ็ดยากเลยพี่น้อง
ถักไม้กวาดขายนะครับ อันนี้เพราะว่าสิถักไว้ใช้นำกัน
แม่นครับ
นะครับ ใช้อยู่ในห้องครัว
ไม้กวาดบ้านเขาเป็นจังซี่ครับ เบ้านี่ นี่ครับ ครับพี่น้อง นี่ไม้กวาดบ้าน กวาดบ่สะอาดครับแบบนี้
นี่ไม้กวาดบ้านเขา นี่เป็นแบบนี้ เป็นพลาสติกครับ
กวาดเนี่ย
นี่แบบนี้แหละครับ
นี่ครับ มันกวาด
แม่น
มันก็กวาดบ่คือครับ
แม่น
ก็เลยเฮ็ดจังซี่ ไม้กวาดคือบ้านเฮาเนี่ยกวาดแบบนี้
ครับ
มันดีกว่ากันครับพี่น้อง
แม่น เอาแล้ว บอกพี่น้องแน่เพื่อเพิ่นมาเบิ่งไม้ดอกคงดอกแคมนี่ ผมเอิ้นดอกแคมนี่ เอามาไปเอามาจะใส่บ้านนี้มีบ่
ดอกแคมมีตัว มันเป็นดอกแคมไอ้ไผ่เนาะอยู่นี่เนาะ บ่คือดอกแคมหญ้าบ้านเฮาเด้ครับ
แม่นบ่
ครับผม มัน บ้านเฮามันเป็นในไอ้ต้นแขมหญ้าเนาะ มันนี่ขึ้นสูงบ่คักหรอกครับ ฮอดแอวเฮานี่เนาะ มันเป็นต้น อันนี้ต้นแขมไอ้ไผ่ มันก็สิสูงแน่พี่น้อง นี่แขมไผ่เป็นลักษณะนี้ครับ นี่ผมจะให้เบิ่งครับ นี่ต้นมัน นี่ครับ นี่เป็นจังซี่ ที่ว่าเฮาบ่ต้องใส่อันพวกท่อนเท่านี้ เฮาเอาต้นมัน ต้นมันนี่มัดใส่กับอันนี้เป็นอันลำเดียวกัน มันสิเป็นลักษณะนี้ครับ
อ๋อ
จังซี่มันสิเป็นลักษณะนี่ นี่จังซี่
มันก็สิคือบ้านเฮา
ครับผม มันก็สิเป็นไอ้นี่แขมเป็นลักษณะนี้ครับนี่
เบิ่งนะพี่น้อง
นี่ครับนี่ คันเฮาไอ้ บัดนี้เฮาเลยบ่ต้องการเอาอันไอ้ลำไผ่ของมันนะครับ เฮาเอาพลาสติกห่อมาใส่ อ๋อ จังซี่ครับนี่ มันจะดีกันครับพี่น้อง
เป็นไงครับพี่น้อง
ครับผม
วันหยุดแต่เราไม่หยุดเดินนะครับ
ครับ
ก็คือฤดูกาลนี้ก็สิเริ่มเฮ็ดแล้ว ถ้าใผอยากสั่ง คันเท่าไหร่เนอะ 50 เชค
50 ครับผม
50 เชคพี่น้อง
ครับ
ถามว่าเงิน 50 เชค ถ้าเฮาสิไปเปรียบเทียบเป็นเงินไทย มันก็ประมาณเกือบ 500 บาท แต่ถามว่าเฮาได้ไม้กวาดแบบนี้นะครับ
แม่นครับ สะอาดกว่ากันนะ
ไปกวาดบ้านเฮา ไปกวาดในห้องอะ ว่าง่ายเอา
ครับ กวาดในห้อง
มันสิสะอาดนะครับ ผมเป็นผู้หนึ่งที่มักกวาดหยัง มักกวาดบ้านกวาดช่องนะครับ ทำความสะอาดครับ มักกวาดบ้านหยังนี่คือ ได้สั่งเพิ่นไปพุ้นอยู่ในห้องพุ้นพี่น้อง ยังใช้ยังสิปีหนึ่งแหละ ยังแบบเราเฮ็ดหนาพี่น้อง ยังบ่พัง ว่าง่ายซะนี่ เราเฮ็ด
คุ้ม คุ้มครับพี่น้อง
นี่คุ้มครับ โอเคครับผม จะได้ก็ใครสนใจ ถ้าสั่งออเดอร์มานะครับ ผมก็สิให้เราจัดไว้ให้
หัวหน้านำเลยเลยครับ
แม่น
สั่งครับ นำหัวหน้าเลยครับ ผ่านให้
แม่นครับ
บ่าวสกลเลยครับ
ครับ โอเคครับผม จังใดเป็นกำลังใจให้หัวหน้าพงแวบนะครับผม นี่ผู้หนึ่งที่เป็น บอกได้เลยตัวละครผมก็ได้นะครับ ที่อยู่ในคลิปผมหลายคลิปนะครับ
สนับสนุนนำเลยครับ
ครับ เด้อ หัวหน้า เด้อ บ่าวพงแวบนะครับผม โอเคครับ ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ